เอาละครับ ตอนนี้เราได้ทำการซื้ออาวุธใหม่ที่เป็น Robux ที่เกมอัปเดตขึ้นมา นั่นก็คือ Nuke Launcher นั่นเอง เป็นขีปนาวุธป่ะเจ้าหมีใช่ไหม
นี่คือ Nuke Launcher
แกก็มีเหมือนกันเหรอ
เอาให้ดูเลยใช่ซื้อมาเหมือนกันนี่เมื่อกี้นะ
อ๋อ
EP ที่แล้วใช่ไหม EP ที่แล้วที่เอาแบบระเบิดไปใส่เทสลาแล้วระเบิดตูมใช่ไหม
เออ อ่าฮะ
คือแบบว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นแค่ตัวทดลองไงเป็นแบบตัวอย่างเป็นแค่ตัวอย่างอันนี้รถของจริงเดี๋ยวดูนะเจ้าต่อตอปิโดดูไว้นะ
เออ เออ
3 2 1โอ้
เออ โทษนะ มันตายกันหมดเลย
ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ก็ต้องเคลียร์เข้าใจป่ะรุนแรง
ตาย
พี่เล่นเปิดคลิปมาก็เอาถึงตายเลยเหรอ
ตายกันหมดเลยยังไม่ทันเปิดคลิปเลย
เราดูเทสลาดิ เทสลายังอยู่คิดดูดิ
โอ้โห
โอ้
แล้วทำไมพวกเราตายอ่ะ
คือคนมันกันนิวเคลียร์ไม่ได้แต่เทสลามันกันนิวเคลียร์ได้ไง
อันไหนเอ้ยเดี๋ยวเรา
โอ้ถ้าของดีขนาดนี้หุ้นขึ้นหุ้นขึ้นหุ้นขึ้น
ขึ้นแล้ว
หุ้นขึ้นแล้วหุ้นขึ้นแล้ว
เทสลาขึ้น
นี่ หรือว่ามันต้องยิงระยะไกล
ไหน
งั้นขอไปอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวขอไปอยู่
ลองยิงระยะไกลดู
เนี่ย
ไกลๆก่อน
ก็จะขออยู่ไกลๆด้วย
อ๋อต้องอยู่ระยะไกล
โอ้โห
เทสลาเป็นยังไงดูดิโอ
โอ้ยยังอยู่ครบเลย
้
หมี
Oh my God.
ดูไอ้ที่ดูดิ
โอ้ย
ว้า
อย่างนี้ต้อง
ว
อะไรหมีต้องอะไรหุ้น
ขึ้นนี่บอกไว้ก่อนเลยได้สิคุณขึ้นแล้วนี่มาแก้ตัวมาแก้ตัว
อะไร หุ้นขึ้น หุ้นขึ้นเลย โอ้โหของก็ดีจริงคุ้มค่ากับ Robux ที่จ่ายไป
อะไรเนี่ย
ดีจริงนี่ของเขาดีจริงนิวเคลียร์ก็ทำอะไรเขาไม่ได้อะคิดดูดิของเขาโหดขนาดไหนอะไม่ใช่ของเขาของหมีเองอะบริษัทหมี
ขอทดสอบบ้านทดสอบบ้าน
ตอบบ้านนี้บ้านจะพังเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวต้องอยู่ไกลๆก่อนอยู่ไกลๆก่อน
เอานะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
โอ้
เป็นไงบ้าน
บ้านยังทนน่ะคิดดูดิบ้านยังทนน่ะบอกไว้ก่อนบ้านเทสลานะบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย
เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ
บ้านเทสลาหุ้นขึ้นแล้วหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นหุ้นขึ้น
หุ้นขึ้นหุ้นขึ้นแล้วหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นหุ้นขึ้น
บ้านเทสลาบ้านเทสลาเป็นไงสุดยอดปะล่ะ
คือฉันอยากรู้ว่าไอ้ Robux ที่เสียมากับไอ้ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมันดียังไง
นี่ก็บอกว่าไงบ้านเทสลาเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมมันแข็งแรงมากเลยเดี๋ยวฮะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ต่อกรกับวัตถุได้แต่มันอาจจะต่อกรกับพวก mutant ได้ก็ได้นะงั้นเอางี้เดี๋ยวไปทดสอบกันที่อื่นมาลองดู
อะไร ทดสอบที่อื่นเหรอ
ปะ
ฮะ
ขับรถมาเทสลาปะขับรถเทสลาปะ
นี่ ขับรถเทสลาตามมาตามมาเป็นไงเทสลาไซเบอร์ทัค
ไหนอยากไปลองยิงที่อื่นดู
เทได้เลย
ไปเลย
ขึ้นเป็นไงนั่งเทส ล่าขับดีป่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ขับได้ด้วยไม่น่าเชื่อเลย
คือ จะบอกว่าอากาศดีแล้วก็สามารถที่จะนอนในรถได้เทสลาเพราะมันเป็น
ความจริงอะอากาศมันไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าระบบเทสลามีระบบแบบเครื่องกรองอากาศเข้าใจป่ะ
ใช่
ระบบเครื่องกรองอากาศสามารถกรองระเบิดนิวเคลียร์ได้อ้าวเห็นไหม
หรอ
ตะกี้ทิ้งรถยังไม่คว่ำเลยคิดดูดิเห็นป่ะ
โหดมากอ่ะ
เนี่ย
แม่
นี่เทสลานี่
โทษนะเขาจ่ายป่าววะเทสลาเนี่ย
ไม่ได้จ่ายแต่ฉันเป็นเจ้าของเข้าใจไหมคืออีลอนหมีไม่ใช่มัดแต่เป็นหมีเข้าใจไหม
อีลอนหมี เฮ้ยลองกันนี่มาแดคูล่าแดคูล่ามา
แต่ว่า ลองเดคิวล่าสิมาไปเลยไปไฟกับเดคิวล่าเลยไป
แวมไพร์แวมไพร์ แวมไพร์แดคูล่าแวมไพร์แดคูล่า
ลงไปตู้แวมไพร์กัน
เปิดไงอ่ะเปิดไงอ่ะเทสลา
โอ้โหเทสลานะที่จริงอะนะมันมีระบบแบบระบบเปิดปิดอัตโนมัติแต่ว่าพอดีแบบว่ายังผลิตไม่ทันก็เลยไม่ได้มาใส่
ไหน ลองขอลอง
อย่าเข้าไปใกล้มันมากนะเดี๋ยวมันแวบออกมา
แป๊บนึงแป๊บนึงปืนหาย
เป็นหายเหรอหายยัง
โอเคมา
ยิงยัดเข้าไปเลยนั่นแหละ
นี่หรอตัวนี้หรอตัวนี้หรอ
ยิงเลยนะใช่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ยิงเลย ตายไหม
ตุย
เฮ้ยหายไปเลย
อุ้ย
หาย
Oh my God.
อุ้ยอะไรอ่ะ
แวมไพร์กระจุย
ว้าวแวมไพร์กระจุ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยโอ้
ได้ดาบด้วยดู
แวมไพร์กระจุย ได้เครื่องยนต์ด้วยเป็นไงเอาเครื่อง
วู้ฮู้
แวมไพร์มาใส่เลย
วู้
โอ้ย
วู้วู้วู้จิบจิบวู้
โอ้แกจะมาจิ้มฉันทำไมเนี่ยฮะ
จิบ จิบ
อย่าจิ้ม
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวแกเจอฉันแน่ถ้าแกจิ้มฉัน
วู
โอ้ย
ไม่หยุดเนี่ย้ไม่หยุดใช่ไหมฮะ
ไปแล้ว เก็บของก่อน
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรอีกเจ้าหมีเรียกอะไรอีก
ทำไมฉันเอาเครื่องแวมไพร์ใส่ไม่ได้
ไหนมันเป็นรถไฟฟ้าไง
ก็อยากเป็นรถสันดาปบ้าง
ไหน
อะไรวะทำไมใส่ไม่ได้เนี่ยโถ่เอ้ยไม่อินเตอร์เลย
มันคือรถไฟฟ้าแกจะใส่อะไรแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย รถมาแล้วเราจะไปกำจัดซอมบี้กันซอมบี้แวมไพร์
เทสลาหรือเทสโก้โรตัส
เราจะไปกำจัดซอมบี้คาวบอย
เฮ้ยแต่กระสุนหมดนะเจ้าหมี
สนหมดเติมยังอุ้ย
โอ้เฮ้ยทดสอบอุกกาบาตไงเทสลาไม่แต่คลิปนี้เราทำไปดีไม่ใช่หรอทดสอบปืนเนี่ย
เราทดสอบปืนมันคนละคลิปกัน
เออ
ได้ไหม
ไปเหอะ
One eternity later.
เจ้าหมีมันเร็วไปปะ
ไม่เร็วหรอกบอกไว้ก่อนเลยเทสลารถมันแบบรถมันแรงใช่รถมันแรงเข้าใจไหมรถ
คุมอยู่แล้วเนี่ย
นี่มัน
แข่ง
141 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้ย41รถยังนิ่งเลยเนี่ยดูดิรถไม่ส่ายเลยเห็นป่ะ
ข้างหน้ามันสะพานนะเจ้าหมี
อย่าไปกลัวดิเดี๋ยว
ว้า
เอาอีกเอาวายวายวาย
ว ว้าวว้า ดีอะ
นั่นไง
ไหนลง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 พวกเราลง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 โหย
กระโปรงรถไหมประตูรถก็ได้
ไม่เอา เจ้าตัวดี
ยกให้
ทำเป็นเปลี่ยนเรื่องโห
เอาล้อไปกินไหม
ขับตกมาไม่เอาไม่ใช่โดนัท
แบตเตอรี่ไหมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
ฉันไม่กิน พออย่ามาเฉยไฉเจ้าหมีนี่ครับท่านผู้ชมก็คือเวลาเจ้าหมีมันทำอะไรผิดอ่ะ มันจะชอบเฉยไฉดูดิ
นี่เดี๋ยวฉันชาร์จแบตให้มาเอารูจมูกไป
ชาร์จบ้าอะไรดูด้วยไม่มีพระอาทิตย์
เอารูจมูกมาแล้วเดี๋ยวชาร์จแบตให้
รูจมูก
ชาร์จแบตเอารูจมูก
ไม่เล่นแล้วโอ้ย
เอารูจมูกมาแกนี่รูจมูกมาแล้ว
ไปเอาเฮลิคอปเตอร์มาเถอะปะเจ้าหมีปะ
ไม่เอาไม่เอา
ไปเอาเฮลิคอปเตอร์มาดีกว่าปะวันนี้เราจะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมเจ้าหมี
นี่ ใช่เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเราต้องเตรียมอาวุธนิวเคลียร์ไว้เยอะๆนี่ดูมีตั้ง3อันเลย
โอ้โห เดี๋ยว
อันนี้0
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้0
นี่เท่าไหร่
อันนี้1
เดี๋ยวนะเตรียมอะไรมาเยอะ
อันนี้บอดี้เก็บไปคนละอันยกให้
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกระสุนฉันมีไหมเนี่ยขอดูแป๊บ
มีเปล่า
ศูนย์อ่ะ
0เหรออันนี้ก็0มีแต่ด้ามไม่มีปืนโยนทิ้งโยนทิ้งไปหากระสุนกันไอ้พวกนี้โยนทิ้งหรือบอดี้จะเก็บไว้ก็ได้ ไม่เป็นไร
งั้นเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปหามะปะ
อะไรพวกเรา
โอเคค่ะ
เจ้าหมียังไม่ขึ้นเลย
แป๊บนึงบอดี้แป๊บนึง ไปขึ้นเลยไป
โอเคไป
เราจะไปจุดที่มีหมู่บ้านคาวบอยซอมบี้เยอะๆอ่ะแล้วจะลองใช้แบบระเบิดนิวเคลียร์ยิงใส่มัน ในที่สุดเราก็มาถึงที่จนได้นะครับ
จอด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 ก่อนจอดก่อน
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวซอมบี้บุก
มา
เราเล่นบ้านซอมบี้
จอดนี่แล้วกันอ่ะ โอเค
นั่นแหละ
ไป
ไป
ไหนทดสอบยังไง
ทดสอบนิวเคลียร์ไงนี่ไง
อาวุธ ไหน
เราต้องมีตัวล่อใช่ไหม
มีกี่นัดเจ้าหมี
หนึ่งนัดหนึ่งนัดสุดท้ายแกเอาไปยิงแล้วกันเจ้าต่อตอปิโด
ให้ฉันยิงเนี่ยนะเดี๋ยวค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินกันไป
นี่ไป
ได้ได้มาเจ้ากูบอดีไปกับฉัน
เดี๋ยวนะ เอ้า มันต้องล่อด้วยหรอมันไม่โผล่มาเลยเหรอ
แกเดินไปใกล้ก็ยิงมันได้แล้วเจอตัวก็ยิงมันไปเลย รอทำไมอ่ะยังไม่ต้องยิงวางสูงนะ
มันอยู่ปะมันยังอยู่ปะ
อยู่เนี่ยยืนเรียง
อยู่นั่นน่ะมาแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วยิงเลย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 
มาแล้ว ยิง
เรียบร้อยเอาหมดแล้ว
มันยังไม่ตายไปหมดเลยอีกนิดนึง
เจ้าหมีไปที่อื่นเจ้าหมีไปที่อื่นเดี๋ยวฉันหาอาวุธก่อน
เรา ขึ้นหอมาเร็ว
ขึ้นโห่เร็วขึ้นโห่
ขึ้นหอเร็วขึ้นหอ
เร็วขึ้นโห่
เฮ้ยนี่ฉันมีดาบ
ไป
เดี๋ยวนะฉันมีดาบ
เราจัดการมันขึ้นโห่แล้ว มันกำลังจะฆ่าหมีช่วยด้วย
หมีมาขึ้นหอมาเลยหมีมาเร็ว
แล้วก่อนเก็บปืนก่อนจัดการมัน
นี่ แบบ ดาบแวมไพร์ดาบแวมไพร์ไง
นี่เดี๋ยวแวมไพร์เป็นไงล่ะแวมไพร์ปะล่ะ
โธ่อุ๊ยอะไรอะอะไรอีกอะ
มาอีกแล้ว
มันมาหลังยายทำไมไม่บอกยายเลยมันมาหลังยายนึกว่าตกใจหน้ายายกัน
นี่ ฉันทิม ฉันทิมฉันทิมฉันทิมให้
ยิงปืน
จิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อย
ปืนยิงไม่ติด
มันประกบยายมาเดี๋ยวยายช่วยยิงให้บังอาจมาก
นี่ฉันทิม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 
นี่แน่
ทิมเรียบร้อย
นี่แน่
หุย ในที่สุดก็กำจัดได้แล้ว
โอ้ไม่เห็นอลังการเลยแทนที่จะได้ดูแบบตู้มันสวยๆอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมว่าปืนไอ้นี่ไงที่ทำอาหารน่ะแปลงร่างมันเป็นอาหารน่ะ
เอา
หมดยังอ่ะขอลอง
ยังมีอีกนะเนี่ยเยอะๆเยอะๆเห็นปะ
นี่ตายแล้วอ่ะยิงได้ปะ
โอ้โห พวกเรา
เฮ้ยได้
มันมาแล้วพวกเราตัวไผ่ตัวมันละเด้อ
เดี๋ยวยังไม่อาวุธหายอาวุธหาย
โอ้ยเจ้า
อาวุธหายแป๊บนึง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอย่านะอย่ายายปวดกระสุนหมดแป๊บนึง
ยิงยิงเร็วยิงยิงยิงเถอะขอร้องยิงเถอะ
มา นี่แน่อยู่ไหนอยู่ไหนนี่
นี่
ไหว้ละยิงเถอะ
นี่ ยายสาดกระสุนใส่นี่แน
เรียบร้อยเป็นอาหารซะ
่
อาหารซะไป
เฮ้ยรู้ปะ
ทำอาหารกันเร็วมีอีก
ปืนเนี้ยทำให้ศพมันเป็นไอ้นี่ได้ด้วยอาหารดูนะ
ไหนดูดิ
ได้เหรอ
นี่
ไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเราต้องเอายิงปืนนิวเคลียร์แกทำไม present ปืนอะไรแปลกๆ
โอ้โห
ไหนล่ะปืนนิวเคลียร์มันหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหตายเป็นเบื่อเลยนิวเคลียร์
โอ้เราดูดิยังไม่หมดยังไม่หมดมันยังไม่หมด
โอ้ย
ไม่หมดเดี๋ยว ยายยิงปืนก่อน
ช่วยด้วย
นี่แน่ยิง
ซอยข่อยแน่
ยายยิงอยู่ยายกำลังยิงอยู่
ระเบิดระเบิด
ไปด้วย
โอ้ยต่อแกเป็น
พวกเรา
ยิงมัน
คอนโดมิเนียมเลย
ซอยข่อยแน่
เร็ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายซะตายซะนี่แน่เรียบร้อย
ยิงอยู่
มาเดี๋ยวเจอยายนี่แน่เจอคาวบอยว้าวว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอาวุธระยะประชิด
ไอ้นี่แกนี่ยิงข้างหลังแกนี่ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย รถก็
มัน
Oh my
มา
มาใกล้เกิน
God.
ซอยข่อยแน่ฮะ
ไงจ๊ะ คุณยายกระสุนจะหมดแล้วมาระยะไกลยายพอยิงได้อยู่
ข้างหลังคุณยาย
นี่แน่
ออกไป
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมีซอยข่อยแน่มี
กระสุนหมด
ออกไป
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยยายที
โอ้ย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 
อ่ะกระสุนหมดแล้วไม่นะ
ทำไมฉันยิงไม่ได้อ่ะ
ระเบิดระเบิด
โอ้ยคอยพอไหวแล้ว
ระเบิด ระเบิดระเบิดจริงด้วยระเบิด
เอาปืนแกวางเดี๋ยวฉันยิงเอง
ทำไมมันชนละมุนไปหมดเลย
โอ้ยหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วนี่ฉันรอให้แล้วกัน
จัดมันเร็ว
นี่แน่
เรียบร้อย
โอ้ยตัวสุดท้ายนี่แน่พวกฉันล้มไปแล้ว
ตัวนึงเนี่ยโอ้ย โอ้ย
ยังเหลืออยู่
ยังไม่หมดอีกหรอ
อายุหย่อมนิดเดียว
หมดแล้วนี่
โอ้ยตายเป็นเบื่อเลยนะนั่นน่ะ
หมดแล้วนี่
ดูระเบิด
แล้วสรุปว่านิวเคลียร์มันใช้ได้อันเดียวเหรอครั้งเดียวจบเหรอ
นิวเคลียร์ใช้ได้แค่ลูกเดียว
โอ้โหกองพวกนี้คือแบบ
ซอมบี้คาร์บอย
อ่ะ
เละ
สรุปปืนหน่อยเจ้าหมีโชว์ปืนหน่อยอ่ะสรุปมาหน่อยว่าเป็นยังไงปืนนี้
ไอ้ปืนหาย
เอา ปืน
นี่
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
นี่อ่ะโชว์เป็นไงสรุปว่าปืนนี้เป็นไงบ้าง
สรุปปืนนี้ก็กำจัดซอมบี้ได้เกือบหมดก็จะมีย่อยๆอยู่เหลือน้อยๆเหลือตัวน้อยๆก็แรงแต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียว
อ่ะแล้วแรงไหมแรงไหม เออกระสุนน้อยเนาะไม่รู้จะหากระสุนจากที่ไหนใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะ
ใช่ พอเก็บเข้ากระเป๋ามันก็ไม่เพิ่มให้ไม่เหมือนทุกทีไม่รู้เพราะอะไร
เออ ใช่กระสุนไม่เพิ่มด้วยทุกคนน่าจะต้องไปเก็บเอานะ
กระสุนไม่เพิ่มด้วยเนี่ยวันนี้ก็กำจัดซอมบี้ได้หมดแล้วเห็นไหมเหลืออยู่ตัวหนึ่งซอมบี้คาร์บอยตัวหนึ่ง
อ่ะ เออ อ่ะ
เดี๋ยวฉันไม่ได้ซอมบี้คาวบอยนะ
ภาพ แล้วดูแต่งตัวดิ
ไหนหาอะไรมากำจัดมันเร็ว
แล้วดูแต่งตัวดิโอ้โห
กำจัดด้วยเหรอกำจัด
เมียด้วย
แกอย่ายิงฉันนะไม่แต่อย่ายิงฉันช่วยใครด้วย
นี่ไง นี่ไง
เจ้าเบ๋ มันปืนเชือก
นี่ไง ปืนดีๆมาดิ
พอแล้วล่ะ